นะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับซีรีส์นะครับ Rockman X4 นะครับซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ ตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราได้ปราบนะครับดับเบิลผู้ทรยศนะครับกับ General นะครับ ก็จะพบกับฉากสุดท้ายนะครับของ Final Weapon นะครับเราไปลุยกันเลยครับ สิ่งที่เราต้องเจอนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับมีอับอายแน่ครับตายซ้ำตายซากตายแล้วตายอีกแน่ครับ โอ้โหมาถึงผมตายโง่ๆเลยครับ โอ้โหมาถึงนี่มาถึงช็อตนี้ก็ขำกันกากแล้วครับ โอ้โหไอ้ตรงไม่น่าตายตายครับ โอเคครับถือว่าเป็นมุกตลกไปแล้วกันนะครับ ผมจำไม่ได้เลยฮะว่าบอสแปดตัวนี้แต่ละแคปซูลอะไรว้าบเขาให้ โอเคครับแหมคุ้นๆอย่างนี้ครับเว็บสไปดัสครับ เดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตนะครับ คงต้องใช้ Nova Strike กันเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่า
ここを通すわけにはいかんのだ。
จากคลิปช่วงแรกๆนะครับ ผมจะติดค้างเอาไว้นะครับว่า แพ้ทางนะครับ Twin Slasher นะครับผมจะใช้ดูนะครับ ที่เหลือก็ผมจะอัดด้วย Nova Strike ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับใยแมงมุมที่ที่ถูกยิงไปนะครับมันจะเริ่มบางลงบางลงครับ แล้วเขาก็ตก ไม่ร่วงครับ ช่างมันครับ ผมจะอัดให้ร่วงนะครับ ด้วย Twin Slasher นะครับ โอ้ถ้าเกิด โอ้ถ้าเกิดแบบเราตัดใยแมงมุมเขาได้นะครับตอนช่วงครึ่งแรกนะครับ โอ้โหเขาหล่นลงมาเนี่ยจะตลกมากเลยนะครับ เอาละครับ แคปซูลแรกผ่านไปครับ ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับผมขอภาวนาว่าบอสอย่าโหดครับ หนึ่งในนั้นคือแมกมาดากูอย่าเพิ่งเจอกันเลยครับ โอ้โห เจอจนได้ครับ แม่แต่ไม่เป็นไรครับเรามี double เรามี double Cyclone ครับ
力こそが全てだ。
โอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรครับ รักษาจังหวะไว้ครับ โอ้ถ้าเขาปล่อยไฮโดรเทนมาเนี่ยครับเราก็หลบลำบากนะครับเพราะนั้นอย่าปล่อยโอกาสครับ อีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการ เป็นการ save ตัวเองเพื่อให้ไปถึงบอสตัวอื่นด้วยนะครับเพราะเราต้องเจอบอสถึงแปดตัวครับ ยังไม่พอครับ พ้นจากบอสแปดตัวไปแล้วปั๊บเราต้องเจอกับบอสใหญ่เลยครับซิกมาครับ หากผมเหนื่อยผมคงต้อง save คงต้อง save กันก่อนแน่ๆครับ ต้องต้องมีหยุดพักก่อนนะครับ ตัวที่สาม โอ้จะไปทางไหนดีนะ อ่ะเอานี้แล้วกันครับ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมเดาว่าน่าจะเป็นไซเบอร์ ฟูจักเกอร์นะครับ เป๊ะครับ
私の相手をするなんてじゅうねん早いわ。
โซบอดี้ต้องมาแล้วครับ ไม่เน้นหวือหวาครับ พยายามเคลื่อนไหวให้ ให้อยู่ในจุดเพื่อเพื่อล่อเขาออกมาครับ อุ้ยเกือบไปแล้วครับ อันนี้ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นะครับเขาจะยิง เออเขาจะยิงขนออกมาครับซึ่งมันติดตามตัวเราได้ด้วยครับ ผ่านไปยังไม่ยากเย็นนักครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับตัวที่สี่ครับ ไปกันต่อครับ ภาวนาอย่าให้หนักครับ นี่ aiming laser ครับอาวุธที่ผมไม่ไม่ถนัดในการใช้ครับ
ひよっこめが地面にへばりついていればいいものを。
ถ้าเป็นเมกาแมนนะครับตัวนี้ชื่อเอ่อสตอร์โมดนะครับ เอาไม่ถนัดก็ใช้แล้วเอา อุ้ย ผมเกือบโดนกระทุ้งครับ มา สติเท่านั้น อีกสองทีเอาให้ร่วง โอเคครับ แม่อยากอัดด้วยโนวาสไตล์จังเลย ก็ถือว่ายังช้านะครับแต่ก็โอเคครับเอาตัวรอดมาได้ ตัวต่อไปครับ โอ้ไม่ทันเลือกครับอยู่ๆก็ตกมาเองครับ อันนี้ เซตสปริงเกอร์นะครับ มันลุยกันครับ
軍の誇りにかけて貴様を倒す。
เปลี่ยนอาวุธเป็น Force Power มาอัดมันเลยครับ โอ้โหไม่โดนครับ โอ้ย นี่ถ้าเรารักษาจังหวะไว้ได้ไม่มีปัญหาครับ พยายามจะเสียเลือดให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าให้เขาลงมาถึงข้างล่างได้ครับเพราะเลือดเขาเริ่มจะถึงครึ่งหลอดแล้วครับ เขาจะลงมาปั่นป่วนครับ ผมไม่ปล่อยจังหวะนั้นแน่ครับ หลายคนบอกโอ้ย ดูง่ายจังเลยโอ้โหแต่กว่าจะ มันก็ต้องจับจังหวะนะครับ ถ้าเกิดสู้ด้วยบัตเตอร์ครับจะสู้ได้ยากมากนะครับ เราสู้อาวุธอาวุธแพ้ทางอย่างสบายๆอยู่ฮะ มีชาร์จกันนิดนึงครับ อ้าวพื้นเป็นหิมะอย่างนี้เดาไม่ยากครับ
ぶっ潰してやる。
มา
覚悟しな。
มาพ่อแมวน้ำมาให้เผาซะดีๆเอาไลซิ่งไฟจัดไป โอ้โหจริงๆไม่น่าไปแลกเลยครับเสียเลือดเปล่าๆ เนี่ยครับมัน ถ้าเกิดเราไปแลกกับเขาครับคือเขาเสียเลือดเยอะจริงๆครับแต่เราก็มีความเสี่ยงที่ พวกนี้อย่าไปแลกดีกว่าครับ เจ็บตัวเปล่าๆครับ ตอนนี้เขาถลายครับ ผมไม่แลกครับ แลกตอนนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บเอาละครับ เรียบร้อยครับ จริงๆเมื่อกี้ผมกะว่าจะชาร์จสวยๆเลยนะครับจะกลายเป็นโซลิวเคนไฟนะครับหากใครได้เล่น Street Fighter นะครับจะรู้ว่าท่าโซลิวเคนนะครับจะเป็นการปล่อย ปล่อยคลื่นพลังนะครับขึ้นข้างบนนะครับ หมัดมังกรทะยานฟ้าหรือโซลิวเคนนะครับ ก็เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับสำหรับบอสนะครับรู้สึกเริ่มเหนื่อยๆครับ อันนี้น่าจะเป็น ฉากแคบๆนี่น่าจะเป็น Squid Mushroom นะครับ ไม่ปล่อยจังหวะแน่ครับไม่งั้นเขาแยกร่างครับ
ヒーローごっこしよう。君が悪者ね。
อย่างนี้ต้อง Lightning Web ต้องมาแล้วครับ ผมไม่ปล่อยโอกาสแน่ครับ ถ้าปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแยกร่างมาเราจะลำบากครับ โอ้เมื่อกี้เราไม่ได้ recharge พลังนะครับไม่เป็นไรครับ จริงๆน่าจะ recharge ให้พร้อมครับ ใช้สิทธิ์ไป recharge ก่อนแล้วฮะ จริงๆไม่ต้อง recharge ก็ได้ครับ ผมมั่นใจว่าตัวสุดท้ายอ่ะ เราใช้กาวฮันเตอร์นะครับไปจัดการฟาสต์บีลีโอได้ครับ ไอ้สลัดบีลีโอ ผมมั่นใจว่าปราบได้ครับแต่ที่น่ากังวลคือหลังจากที่เราปราบบอสแปดตัวเสร็จแล้ว
小僧、ちっとは楽しませてくれんだろうな。
แปดตัวยังไม่เท่าไหร่ครับ สิ่งที่น่าหวาดหวั่นคือ ซิกมาครับ เอาละครับ เราพบกับบอสตัวจริงแล้วครับ นั่นคือซิกมาในร่างยมทูตครับ นะครับ ก็ โอ้โหผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ผู้ชมนะครับจากที่ผมบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็ คงต้องพักกันก่อนนิดนึงนะครับ ก็ คลิปต่อไปเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับคลิป นะในซีรีส์ของ Rockman X สี่ นะครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นฉากนะครับได้เห็นฉากจบนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ